โหสิวเยอะขนาดนี้เลยแล้ว ตายแล้ว พอมีวิธีแก้ไหมเนี่ย
โอ้สบายเว้ยวันนี้ ต้องไปบอกคนอื่นแล้ววิธีนี้สุดยอดไปเลยเอาสีหน้าเป็นไรอ่ะ
เป็นสิวนะพี่พี่พอมีวิธีแก้ไหมครับพี่
ก็พอมีวิธีอยู่คือวิธีนี้ไงล่ะ
ว้าวมันคืออะไรเหรอครับพี่
มันคือขวดดีท็อกสรรพคุณประโยชน์เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ วัตถุประสงค์ประโยชน์ในการสวนล้างลำไส้ หนึ่ง ระบายอุจจาระที่หมักหมมในร่างกาย สอง ระบายความร้อนพิษจากลำไส้ใหญ่ สาม ระบายพิษที่มาจากอวัยวะต่างๆไปสู่ลำไส้ใหญ่
อุปกรณ์ในการสวนล้างลำไส้ใหญ่ หนึ่ง ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง สายยางเล็ก สาม คลิปล็อก สี่ น้ำสมุนไพร ห้า น้ำสะอาด หก สารหล่อลื่น
วิธีการสวนล้างลำไส้ใหญ่ หนึ่ง ผสมน้ำสมุนไพรใส่ขวด สอง ไล่อากาศออกจากสายยาง สาม แขวนขวดให้สูงประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร สี่ สอดสายเข้าไปทางรูทวารประมาณ สามถึงห้า นิ้ว
การดีท็อกซ์มีสามท่านะครับ ท่าแรกเป็นท่านอน ท่านั่ง และท่ายืน ตอนดีท็อกซ์ถ้าไม่สบายตัวให้เอาขวดดีท็อกซ์ต่ำลงมานะครับ จะทำให้น้ำไหลช้าลง โอ้โห ร่างกายเบาตัวเบามากเลยตอนนี้ เหมือนที่พี่ภูบอกเลยอะ โห หน้าสิวหายไปเยอะเลยด้วย โห มันดีขนาดนี้เหรอเนี่ย
เอาศีลเป็นไงบ้างอะหลังจากดีท็อกไป
โหพี่ มันดีมากเลยเหมือนที่พี่บอกเลยอะ
เออ
เดี๋ยวผมไปบอกคนอื่นนะพี่
เออดีดีดี
ผมเชื่อแล้วพี่ว่ามันดีมาก
พี่บอกแล้วว่ามันของดีต้องไปบอกคนอื่น
อือหือ
ไปเลยไปเลย
ของครับพี่
น้องอาร์มเป็นยังไงบ้างลูก
อ๋อ โอ้ยปวดท้องอ่ะพี่ผมปวดท้องอ่ะ
โอ้ยอดทนหน่อยนะพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกัน
โอ้ยปวดท้องอะพี่ไม่ผมไม่ไหวแล้วพี่โอ้ปวดท้องมากเลย
โหเมย์เป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ย
ทำไมน้องเป็นนี้เนี่ย
น้องปวดท้องอะมีวิธีแก้ไหมไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอก็บอกว่า
โห
แบบอาหารไม่ย่อยแต่น้องก็ยังหาไม่หายปวดท้องเลยอะ
เอ๊ะ หรือว่าจะใช้วิธีนี้ดีล่ะ มันเป็นการเอาน้ำไปล้างลำไส้ด้วย
หรอมันคืออะไรอะ
มันดีกว่ายาถ่ายนะ เพราะยาถ่ายอ่ะมันไม่ มันไม่ค่อยช่วยอะไรหรอก มันทำให้ไม่สบายขึ้น มันมีผลข้างเคียง แต่นี่ไม่มีผลข้างเคียงเลยนะเอาไปใช้ดูสิ
โอ้มัน มันคืออะไรอะ
มันคือขวดดีท็อก
โอเคขอบคุณมากกันเดี๋ยวเราลองให้น้องเราไปทำดูนะ
เชิญเลย
โอเค
เย้ หายปวดท้องแล้ว มาทำดีท็อกสู้ภัยโควิดกัน